สวัสดีค่ะ รู้หรือไม่ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในผู้หญิงไทย มีอัตราเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน อัตราเสียชีวิตสูงถึง ห้าพัน คนต่อปี แต่แม้ว่าสถิติจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นในทุกๆปี แต่ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบัน สามารถทำให้ตรวจพบเจอมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะแรกๆ ที่ยังไม่แสดงอาการ ซึ่งไม่สามารถตรวจเจอด้วยการใช้มือคลำได้ หญิงไทยที่ตรวจพบเจอมะเร็ง พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งที่จะเสียชีวิตเนื่องจากตรวจเจอในระยะที่โรคลุกลามแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์หลังจากคลำพบก้อนที่เต้านม ซึ่งไม่ใช่ระยะเริ่มต้น ยิ่งตรวจเจอได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการตรวจ Mammogram กันค่ะ สำหรับท่าแรกนะ เดี๋ยวจะค่อยๆกดลงตรงๆนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บอย่างที่คิด แต่ถ้าโดนกระดูกหน้าอกแล้วรู้สึกเจ็บ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลยนะ สเลรูปแรกนะคะ คนไข้อยู่นิ่งไม่ขยับกลั้นหายใจเลยค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยเสี่ยงนะคะในการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็คือการที่เรามีญาติสายตรงเช่นแม่หรือว่าพี่สาวน้องสาวนะคะเป็นมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งรังไข่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ได้รับฮอร์โมนทดแทนเป็นเวลามากกว่าห้าปีหรือทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานมากกว่าห้าปีนะคะรวมถึงคนที่เคยได้รับการรักษาฉายแสงบริเวณหน้าอกนะคะก็จะมีความเสี่ยงในการที่เป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนปกติค่ะ และสำหรับการตรวจ Mammogram นะคะปริมาณรังสีเนี่ยมีน้อยมากๆเลยนะคะซึ่งไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งแต่อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วย Mammogram เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นความจำเป็นที่ผู้หญิงเรานะคะอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปจะต้องมาตรวจทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจ Mammogram นะคะอย่างที่บอกว่าสามารถตรวจคัดกรองได้ในคนที่ไม่มีอาการและในคนที่มีอาการนะคะซึ่งอาการเนี่ยอาจจะเป็นอาการเจ็บเต้านมหรือว่าคลำได้ก้อนอาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งก็ได้นะคะ สำหรับอาการที่จะต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะก็คือได้แก่คลำได้ก้อนเจ็บเต้านมมีการ อักเสบของบริเวณผิวหนังหรือบริเวณรอบๆหัวนมนะคะหรือลักษณะของผิวหนังเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปเช่นลักษณะเป็นเหมือนผิวส้มหรือว่ามีแผลนะคะก็จะต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อให้แพทย์ตรวจก่อนที่จะส่งมาทำ Mammogram หรือว่าอัลตราซาวด์ต่อไปค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่ยังไม่เคยตรวจ Mammogram นะคะอาจจะมีความกังวลว่าจะรู้สึกเจ็บหรือเปล่านะคะก็ขอบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะและการตรวจ Mammogram เนี่ยยังทำให้เราสามารถ รู้ว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่าได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่มีอาการเลยนะคะ การที่เราเจอเร็วก็จะสามารถวินิจฉัยได้เร็ว แล้วก็รักษาได้เร็วนะคะ การรักษาได้เร็วเนี่ยก็จะลดการลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆ แล้วก็ทำให้เราอาจจะสามารถผ่าตัดสงวนเต้านมได้ในกรณีที่รอยโรคเนี่ยนะคะยังมีขนาดเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาตรวจ Mammogram กันนะคะ
วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ที่สองค่ะ
ที่สองแล้วค่ะ
หลายครั้งแล้ว
ครั้งแรกค่ะ
ที่สองค่ะ
ไม้เป็นยังไงบ้าง
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่ไม่เจ็บค่ะอึดอัดนิดหน่อย
เจ็บมากนะคะ คือที่ฟังฟังเขาพูดมา
ตรวจแล้วรู้สึกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างที่แบบว่าเขาบอกไว้นะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเท่าไหร่นิดหน่อยเอง
ก็อยากให้เพื่อนผู้หญิงทุกคนนะคะ มาตรวจมะเร็งเต้านมทุกปี
ที่เขาก็เป็นมะเร็งเต้านม ซึ่งเขาเพิ่งตรวจเจอตอนที่เขาเจ็บก็เป็นระยะสุดท้ายแล้ว แล้วก็ก็ตอนนี้ก็คือเสียไปแล้วอะค่ะเลยคิดว่ามันมันก็สำคัญค่ะที่ดีก็ ตรวจตั้งแต่เนิ่นๆ
ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ที่บอกมาค่ะว่าพอมาตรวจแล้วจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้น ควรมาตรวจมากกว่าค่ะ
ก็อยากให้เชิญชวนทุกคนนะคะทำให้เราสบายใจว่าเนี่ยเราดูแลสุขภาพของเราในในส่วนนี้พี่มองว่ามันสำคัญนะยิ่งตอนนี้มันเสี่ยงได้มาตรวจเนี่ยความกังวลมันอาจจะคลายขึ้นก็ได้นะ
คือบางคนเขาคิดว่าอายหมอหนึ่งแต่ถ้าเรามาตรวจแล้วไม่มีอะไรค่ะ สบายใจว่าเรามีโอกาสไหมมีความเสี่ยงไหมเป็นอะไรนิดหน่อยเราก็รักษาได้ง่าย
ได้มาตรวจแล้วดี ป้องกันถ้ามีอะไรได้ป้องกันไว้ได้ค่ะ